รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านนะคะ มาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันค่ะครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะ วันนี้เช่นเดิมนะคะ คุณแม่เมย์ค่ะ อายุ หกสิบหก ปีนะคะ เป็นผู้สูงวัยที่แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะ เป็นประจำแต่ถ้าใครนะคะ อยากเริ่มต้นวันนี้ไม่สายนะคะ มาดูแม่เมย์เป็นตัวอย่างได้นะคะ เพราะว่าการเรียนการสอนเราเป็น step by step นะคะ เรียนแล้วย้ำแล้วก็ซ้ำกลับไปย้ำจุดเดิมๆพื้นฐานแน่นนะคะ ทุกอย่างดีทุกคนก็จะได้ออกกำลังกายได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะคะเชิญแม่เมย์ก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแอนจะพาแม่เมย์นะคะ มาสู่นะคะตอนที่ สิบสาม แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นผีเสื้อแบบผ้าเส้นเดียวค่ะ มาดูกันนะคะว่าแบบฝึกหัดจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา warm up แบบ cardio นะคะ เน้นเรื่องของการเพิ่ม heart rate ของหัวใจนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเราจะมี basic gymnastic เสมอค่ะ มาดูนะคะ cardio warm up ค่ะ เดี๋ยวเชิญแม่เมย์ก่อนนะคะ ยืนด้านหลังผ้านะคะ อย่าลืมทุกครั้งนะคะ เรา warm ข้อต่อทั้งหมดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อบ่าไหล่ข้อมือนะคะ เอวนะคะ หรือว่าหัวเข่าและข้อเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้า cardio warm up นี้นะคะ มาหายใจเข้าลึกเหมือนเดิมนะคะ เน้นระบบลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกท้องป่อง หายใจออกยาวท้องแฟบนะคะ ทำแบบนี้สักห้าครั้งค่ะ ออก เข้า ออก เข้าลึกๆ ออกยาวๆ ดีมากค่ะ เข้าลึกๆ ออกยาวๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว โอเคค่ะ กางขาออกเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการสควอตก่อนเนี่ยค่ะ มาดูกันนะคะ อ่า กางขาให้กว้างกว่ากระดูกสะโพกเล็กน้อยค่ะ อ่า อีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ คอบ่าไหล่นะคะ มือนะคะ แค่ประคองเฉยๆ ถ้าใครไม่ได้มีผ้าทางบ้านนะคะ ให้ใช้โต๊ะหรือเก้าอี้แทนได้นะคะ เพื่อประคองนะคะ พยายามใช้แกนกลางลำตัวของเรานะคะ เกร็งนะคะที่หน้าอกนะคะ เอวนะคะ ก้นแล้วก็หัวเข่านะคะ หัวไหล่พยายามคลายออกนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ลองย่อเข่าลงช้าๆ แล้วเอาก้นไปด้านหลังเยอะๆ เก็บม้วนก้นกบเข้าด้วยค่ะแม่เมย์ดีมากเลยค่ะ นับหนึ่งค่ะแม่เมย์ลุกขึ้นหายใจ สอง พยายามเอาก้นไปข้างหลังค่ะ งี้ค่ะ ดีค่ะ ขึ้น อัพ สาม เริ่มจากย่อเข่าน้อยก่อนได้นะคะ คนเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ไป สี่ ดีค่ะ ไป ห้า ค่ะ ดีมากค่ะ เก็บหน้าท้องหายใจยาวๆ อย่ากั้นหายใจค่ะ ดีค่ะ เข้าลึกออกยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาใช้แรงนะคะ ให้หายใจออกนะคะ เข้าลึกออกยาวต่อเนื่องยาวๆ ดีค่ะแม่เมย์ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าใครไหวนะคะ ลงย่อลงไปอีกนิดนึงค่ะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ ใครอยากต้นขาเล็กนะคะ หน้าท้องแบนราบนะคะ ดีค่ะ หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ ดีมากค่ะ ไปนะคะ โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้แม่เมย์รู้สึก heart rate ขึ้นเต้นตึบๆนิดนึงไหมคะ โอเค ถัดไปนะคะ เราจะเป็นการเตะขานะคะ จะเริ่มที่ สี่สิบห้า องศาก่อนนะคะ เริ่มขาขวาด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะคะ แล้วก็เริ่มขาซ้ายด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใครที่มีเพลงนะคะ เปิดเพลงนับจังหวะไปด้วยกันได้นะคะ ฝึกประสาทสัมผัสการฟังเพลงได้ด้วยค่ะ โอเค ขายืนนะคะ ประมาณที่ถนัดนะคะ มือนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้เลื่อนแม่เมย์เลื่อนมาด้านขวาค่ะ กำผ้าเป็นผ้าผืนเดียวแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ รีแลกซ์ตรงหัวไหล่นะคะ กางมือให้สวยงามนะคะ เราจะฝึกนะคะ การเต้นการโพสไปด้วย เตะขาขวามาด้านหน้าค่ะ วางเลยค่ะ ขอโทษค่ะ วางค่ะ โอเค เวลาเตะนะคะ ให้แม่เมย์นะคะ หายใจเข้าลึกๆก่อน หายใจออกให้เตะ สี่สิบห้า พอ แบบนี้นะคะแต่ทำต่อเนื่องกันนะคะขอสิบที หนึ่งไป สองไปสามดีสี่และห้า หก สี่สิบห้าองศาเจ็ด แปด เก้าและสิบ เลื่อนมาด้านข้างค่ะขอสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะคะ แตะด้านข้างเลยค่ะ ดีค่ะไปหนึ่งดีสองขาพอยต์นะคะจุดสำคัญสาม สี่ ห้าเกร็งขาตลอดนะคะจะไม่ตัวส่ายนะคะหก เจ็ด แปดพยายามถ่ายน้ำหนักให้อยู่ขาที่เป็นฐานนะคะ โอเคพอด้านหลังนะคะเอาขาขวามาแตะด้านหลังเหมือนเดิมมืออยู่เหมือนเดิมค่ะ นะคะมันจะได้เกร็งกระชับกล้ามเนื้อและสวยงามเก็บก้นกบห้ามแอนให้โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะคะเทคนิคของด้านหลังนะคะให้โน้มเพื่อ balance ก่อนเตะขึ้นสี่ห้าพอค่ะหนึ่งพอยขาให้สวยค่ะสอง ไปสามสี่ห้าพอยขาให้สวยค่ะไม่เอาเป็นจอบนะคะ ไม่เป็นจอบค่ะพอยตลอดเท่าไหร่คะ เจ็ด แปดเก้าและสิบขอด้านซ้ายต่อเลยค่ะ ดีค่ะ กางแขนนะคะเหมือนเดิมขาซ้ายแตะด้านหน้าค่ะ เวลาลงนะคะไม่ต้องลงสุดก็ได้นะคะให้แตะไว้แบบนี้นะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกดูก่อนนะคะแม่เมย์ค่ะ จะดีมากเลยแล้วพับหน้าท้องด้วยนะคะหน้าท้องจะเกร็งและได้ซิกแพคที่สวยงามเลยค่ะเริ่มอัพหนึ่ง สองดีสามพอยให้สุดค่ะสี่พอยให้สุดค่ะห้าหก เจ็ดพอยลงค่ะแปดสวยเก้าและสิบดีค่ะด้านข้างต่อเลยค่ะแตะไว้ค่ะ พอยให้สุดเหมือนเดิมนะคะจิกเลยค่ะดีไปเริ่มอัพหนึ่ง สองดีค่ะสามแม่ไม่ถ่ายน้ำหนักมาได้ดีมากเลยนะคะ แปดเก้าและสิบค่ะไปด้านหลังต่อเลยค่ะเยี่ยมค่ะโน้มตัวมาด้านหน้านิดหน่อยมือนะคะหากสัมผัสนะคะตอนแรกเราอาจจะพึ่งพึ่งผ้าเยอะไปหลังๆเราคลายๆหน่อยนะคะจริงๆเราต้องพึ่งพาตัวเองในเรื่องของกล้ามเนื้อกันกลางนะคะหายใจเข้าลึกคออย่าลืมค่ะดีค่ะโน้มไปข้างหน้าแต่หน้ามองตรงเยี่ยมค่ะไปนับหนึ่งสองสามสี่ได้ก้นที่สวยด้วยนะคะด้านหลังนะคะ เจ็ดแปดอ่าไม่เป็นไรค่ะเริ่มใหม่นะคะเก้าและสิบค่ะเยี่ยมมากนะคะในการฝึกนี้นะคะไม่ได้ง่ายเลยสำหรับการทรงตัวขาข้างเดียวนะคะให้คุณผู้ชมนะคะฝึกบ่อยๆนะคะเราใช้โต๊ะใช้เก้าอี้ได้เช่นเดียวกันนะคะถ้าไม่ได้มีผ้านะคะโอเคค่ะขออีกหนึ่งท่านะคะคุณแม่เมย์ยืนด้านหน้าเลยนะคะ สะพายเป้เลยค่ะสองรอบค่ะ หนึ่งและสองแล้วล็อกค่ะ โอเคค่ะล็อกนะคะอ่ะทีนี้ลองเหมือนเดิมนะคะเราจะเตะไขว้นะคะขาขวาคุณแม่เมย์นะคะ ตั้งไว้ด้านข้างค่ะ โอเคด้านไว้ด้านข้างนะคุณแม่เมย์เตะแบบนี้หนึ่งขอสิบทีเตะไขว้ไปด้านนู้นหนึ่งดีขอสิบห้าพอได้ค่ะ สองดีค่ะมองที่ปลายเท้าสามต่อเนื่องเลยค่ะหายใจออกสี่ ห้าดีค่ะหกดีค่ะมองปลายเท้าเจ็ดดี แปดและเก้าและสิบค่ะขออีกด้านหนึ่งนะคะ ไปหนึ่งดีสองมองปลายเท้าค่ะอย่ามองสาม สี่ไม่ต้องเกร็งคอ ห้าดีหกอย่าแกว่งค่ะหยุดเจ็ด ดีแปดและ เก้าและสิบเยี่ยมมากเลยค่ะไม่ไม่เอามือออกนะคะนี่ก็จะเป็นการ warm up แบบ cardio ก็จะรู้สึก heart rate เต้นแรงหน่อยนะคะก็จะสามารถเหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักเร็วแล้วก็เพิ่ม heart rate การเต้นอัตราการเต้นของหัวใจให้มากขึ้นค่ะเดี๋ยวครูแอนนะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะว่าเนื้อหารายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะค่ะเริ่มต้นนะคะคุณแม่เมย์นะคะเหมือนเดิมเลยยืนอยู่หลังผ้านะคะ หลังจาก warm up แล้วนะคะมาดูกันว่าผ้าผืนเดียวเส้นเดียวเนี่ยจะมีการออกแบบการเรียนการสอนนะคะให้เหมาะกับบุคคลอย่างไรนะคะแม่เมย์จับผ้าเลยนะคะ โอเคค่ะหายใจเข้าลึกเหมือนเดิมท้องป่องหายใจออกถ่ายน้ำหนักด้านซ้ายยกขาขวาช้าๆค่ะ และวางฝ่าเท้าบนผ้าค่ะ โอเคอันดับแรกเหมือนเดิมค่ะยืดมือสูงนะคะทีนี้ครูแอนจะผสมสองท่าเหยียดขาขวายาวสิคะแม่เมย์ และเขย่ง อัพ และลง และเก็บขา ยืดนับสองเขย่ง ลงเก็บ ต่อนะคะยืดเขย่ง ลง เก็บสามนะคะดูนะคะว่าเราจะเรียงลำดับยังไงนะคะสองวางและเก็บสี่ ยืดยกวางเก็บห้าค่ะดีค่ะยืดยกวาง เก็บหกอันนี้ครูเริ่มเข้าจังหวะแล้วนะคะยืดยก วางเก็บ เจ็ดค่ะ ยืดยก วางเก็บ แปดตอนนี้แม่เมย์นิ่งอยู่แสดงว่าใช้สมาธิอยู่นะคะยืดยก วางเก็บเก้ายืดยก วาง เก็บสิบขออีกด้านหนึ่งค่ะ ครูจะเริ่มแล้วนะคะตอนนี้เป็นระดับ กลางนะคะจะเริ่มใช้นะคะประสาทสัมผัสหลายส่วนแล้วนะคะถ่ายน้ำหนักด้านขวายกขาซ้ายขึ้นจับผ้าเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ก่อนทุกครั้งนะคะ โอเคค่ะ ถ่ายน้ำหนักด้านขวายกขาซ้าย up วาง นะดูดูดูทุกครั้งนะคะ ดูตลอดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยืด ยก วาง เก็บหนึ่งยืด ยก วาง เก็บสองหัวไหล่ไม่เกร็ง chest up ยืด ยก วาง เก็บสามลองพูดสิคะ ยืด
ยืด
ยก
ยก
วางเก็บสี่
วาง ยืด ยก วาง เก็บ ห้า
เยี่ยมค่ะ
ยืด ยก วาง เก็บ หก
ดีค่ะ ยืด
ยืด
ยก
ยก
วางเก็บ
วางเก็บ เจ็ด
<laughs> ยืด
ยืด
ยก
ยก
วางเก็บ
วาง
แปด ยืด
ยก
ยก วาง เก็บ เก้าเยี่ยมค่ะ
เก้า
ยืด ยก
ยก
วาง เก็บ สิบ เยี่ยมเลยค่ะ วางขานะคะ ถัดไปนะคะ จากการยืดเหยียดและทำความคุ้นเคยกับผ้าผืนเดียวก่อนนะคะ ถัดไปครูแอนจะให้แม่เมย์ hold L sit เพราะเราจะทำท่าผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อตัวเล็กจะเป็น L นะคะ L แบบมีแค่วางที่ขาที่ฝ่าเท้าเท่านั้นนะคะ จะเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ เอาขาขวาขึ้นไปวางเหมือนเดิม ฝ่าเท้าขวาวางเหมือนเดิมนะคะ ถ่ายน้ำหนักด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกวาง ยืดขายาว ยกมือสูง ดูนะคะ กดก้นลงเหมือนเดิม chest up ยกนะคะ เช่นเดิม เขย่งปลายเท้าซ้ายจำแบบฝึกหัดนี้ได้ไหมคะ เขย่งปลายเท้าซ้ายกดตัวลง ดีค่ะ หายใจเปิดปาก ลองโฮนิดๆ เหมือนกับเราจะลอยขา โฮนิดเดียวค่ะ เอาใหม่ค่ะวาง ใจเย็นๆนะคะ เอาใหม่นะคะ ยืนตรง หายใจเข้าลึกหายใจออกเขย่ง หายใจเข้าลึกหายใจออกย่อเหมือน squat ดีค่ะ เขย่งด้วยแล้ว squat ด้วยเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เขย่งเขย่งใช้แรงใช้แรงลองโฮตัวช้าๆ เอาเข่าชิดติดก่อนค่ะ up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า chest up หก
เจ็ด
เจ็ด
แปดเก้า
แปดเก้า สิบ วาง เยี่ยมเลยนะคะ ทีนี้ตัวแม่เมย์ยังเอนมาด้านหลังอยู่ เพราะฉะนั้นครูจะให้ตรง ตรงตรงเลย หลังตรงคอยืดยาว chest up นะคะ กดก้นลงเป็น L นะคะ ตัว L นะคะ เอาใหม่ ขออีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่อ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆ เอาขาเข้าไปคู่กันเลยค่ะ ปั๊บ ดี ขอเป็น L กดก้นลงอีกนิดนึงค่ะ ตัวตรงหลังตรงดีค่ะ ดูนะคะ อันนี้ก็ยังเอนหลังอยู่นะคะ กดก้นลงนิดนึงค่ะ ดี ดี อีกนิดนึงค่ะ กดก้น ดี เยี่ยมเลยค่ะ ยืดคอยาวสวยมากนะคะ ห้า สี่ สาม สอง ค่อยๆวางแล้วยืน โอเค ทีนี้มาดูสิคะว่าผีเสื้อจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูแอนจะมาฝึกท้ายบทเรียนนะคะ เป็นบน on mat ให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้แม่เมย์พาทำที่ผ้าให้ดูก่อนนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะประกบฝ่าเท้านะคะ แล้วก็แยกท่า frog นะคะ คุณแม่เมย์แล้วก็งอศอกเกร็งหน้าท้องเข้าไปนะคะอ่ะถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้ายยกขาขวาช้าๆ กดเหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ทุกครั้งนะคะ ยกขึ้น up วาง ยกมือขึ้นสูง ดีค่ะ ยืดขาขวายาว อย่าลืมนะคะทุกครั้งนะคะ เก็บหน้าท้อง เก็บก้น เก็บ pelvic นะคะ chest up ยกอกหน้ามองตรง อย่าแอนคอนะคะ ไม่งั้นจะปวดคอได้นะคะ ย่อตัวลง เขย่งเท้าซ้าย เตรียมขึ้นช้าๆค่ะ up วาง แขนตึง อย่ายก อย่ายกค่ะ กดลง กดลง ดี ประกบฝ่าเท้าหนึ่ง ช้าๆค่ะ ประกบฝ่าเท้าและแยก frog นะคะ เอาใหม่ค่ะ ยืดไปใหม่ ช้าๆค่ะ ประกบก่อน ประกบและแบะเข่าและงอศอกเก่งหน้าท้องเข้าไป เยี่ยมเลยค่ะ ยืดมือสูง จังหวะนี้ต้องระวังนะคะ เอนตัวด้านซ้ายแล้วสอดศอกขวา ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด และโน้มไปด้านหน้า ห้ามปล่อยมือดูนะคะ มือซ้ายยกสูง สอดศอกเหมือนเดิม และขัดศอกไว้แบบนี้ เห็นไหมคะ เลื่อนมือลงมา จังหวะนี้เก็บหน้าท้องขาประกบเรียบร้อย หายใจโฟลว์สวยค่ะ chest up ยกอกนะคะ นี่คือท่าผีเสื้อแบบผ้าเส้นเดียวนะคะ สวยงามเลยนะคะ อ้าว ลองดูซิแม่เมย์ยืดมือสูงขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ลองยกตัวโฮตัวขึ้นให้ขาดันไปด้านหลังซิ up ยกตัว โอ้โห มีเสียงอื้อด้วยนะคะ หายใจเปิดปากนะ อย่าปิดปากค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ หายใจ flow กดไหล่ต่ำ เยี่ยมเลยค่ะ สวยๆนะคะ ทีนี้เราแม่เมย์นะ ถ้านิ่งขนาดนี้นะคะ ครูถึงจะให้ลองนะคะ ค่อยๆนะคะ กดมือลงช้าๆ แต่ครูจับก่อนนะคะ ช้าๆนะคะ โอเค แขนซ้ายตึงได้ไหมคะ ถ้าเกิดนะคะ ผู้เรียนมีความนิ่งและมั่นใจนะคะ หน้าตรง คอยืดยาวสวยแบบนี้ เราค่อยๆฝึกได้เวลาเก็บงอศอกแล้วกลับ ดีค่ะ ให้นิ่งอย่างนี้เลยนะคะ ขออีกข้างหนึ่งค่ะ แม่เมย์ลองดู ยืดไปข้างหน้าเลยค่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชมค่ะ บาย โอเค เก็บช้าๆ เกร็งหน้าท้องเสมอ ยกตัวขึ้นนะคะ สอดศอกยกตัวขึ้นดูสิคะ ยกตัวขึ้น สอดศอกกลับมาก่อนนะคะ ยกตัวขึ้นและเหยียดขายาว เป็น L เหมือนเดิมเห็นไหมคะ และวางขาลงพื้นค่ะ หนึ่ง สอง เยี่ยมเลยค่ะ อ่า ให้แม่เมย์นะคะ นั่งทำที่พื้น on mat ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ โอเค เริ่มแรก L สิ L คือยืดขาตรงก่อนเห็นไหมคะ ยืดมือสูง เห็นไหมคะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าลึกออกยาว หัวไหล่ไม่เกร็ง chest up สวย เห็นไหมคะ L เป็นแบบนี้เลย บางทีนะคะก็อาจจะแบบเอนไปหน่อย หลังเอนไปใช่ไหมคะ เราก็พยายามปรับขึ้นมาแบบนี้ แล้วกดก้นลงขาตรงนะคะ L สวยมากนะคะ ลองทำพาเซ่ขาขวาสิคะ พาเซ่ พาเซ่ตั้งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง เห็นไหมคะ เวลาเราฝึกครั้งแรกเราก็ฝึกแค่เข่าก่อนได้ แล้วค่อยไปประกบคู่ก่อนก็ได้นะคะ ยกแค่เข่าก่อน โอเค แบบนี้นะคะ นี่คือ L sit เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้แบบฝึกถัดไปเราทำท่า frog ใช่ไหมคะ ประกบฝ่าเท้า เอามือวางพื้นก่อนได้ค่ะ โอเค แม่เมย์ประกบฝ่าเท้าเฉยๆค่ะ ปั๊บ ประกบแค่นี้ก่อน แล้วค่อยๆ แบะเข่าออกช้าๆ ช้าๆ เห็นไหมคะ แล้วงอศอกเกร็งหน้าท้อง เอาตัวเข้ามาสะโพกเข้ามานะคะ นั่งหลังตรงเหมือนเดิมแบบนี้ โอเคไหมคะ เสร็จถัดไปก็จะเป็นการโฮตัวนะคะ ยกตัวขึ้นนะนะ เราก็เป็นแบบฝึกหัดการโฮตัวอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะแถมให้ด้วยนะ ท้ายชั่วโมงนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ แม่เมย์ลุกขึ้นใหม่นะคะ อ่ะ L อีกรอบหนึ่งค่ะ L L ยกสูง up โอเค L นะคะ ยืดนะคะ ประกบฝ่าเท้า ปั๊บ ปึ้ง แบะเข่า ช้าๆ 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 จับข้อเท้าตัวเอง แบะเข้ามา โอเค ทำได้ดีมากเลยนะคะ เส้นนี้ บางคนก็ตึงนะคะ อาจจะตึงเข่าชี้ขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เราค่อยๆฝึกนะคะ โดยใช้ระบบหายใจ หายใจเข้าลึก หายใจออกทางปาก แล้วเราก็กดลงไปนะคะ ค่อยๆ กดช้าๆ อย่าไปกดที่เข่านะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์ เดี๋ยวจะลองฝึกโฮตัวให้ดูผสมอีกทีหนึ่ง แม่เมย์ยืนขึ้นนิดนึงนะคะ ยืนหน้าผ้าค่ะ ขอสะพายเป้สองรอบนะคะ ยกมือขึ้นสูง แบะออกกลาง แรปหนึ่งรอบ ขยับขยับขยับผ้า แรปสองรอบ เก็บศอกนะคะ เทคนิคนะคะ เก็บศอกแต่แขนตึงไว้ ดีมากค่ะ ย่อตัวลง ย่อ คอยืดยาว chest up ให้รู้สึกว่าคอยืดยาว กดไหล่ต่ำ คอยืดยาว สวยค่ะ ยกเข่าชิดติดอกหนึ่งข้างค่ะ up ค้าง ตึง แขนตึง อย่าหดตัว ลองย่อตัวลงมา ย่อตัวลงมาอีกนิดนึง อ่า โอเค เปิดปากหายใจ ใช้แบบฝึกหัดนี้ก่อนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลองเขย่งขาซ้ายด้วย แปด เก้า สิบ โอเคลง ขออีกข้างหนึ่งค่ะ ย่อตัวลงก่อน ยกเข่า ย่อตัวลงค่ะ ย่อตัวลง ดี แล้วเขย่งขาขวา ไม่ต้องยกตัวค่ะ แขนตึง เขย่งขาขวาอย่างเดียว โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลองอัพสองขาช้าๆค่ะ อัพขึ้นมาเลยค่ะ อัพขาขวา ดี หนึ่ง ดีค่ะ ดีค่ะ เก็บศอก เยี่ยมเลยค่ะ เปิดปากหายใจ ว้าว แบบนี้นะคะ ทำได้สัก สามถึงห้า วิก็ถือว่าเก่งแล้ว ค่อยๆฝึกไปนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ โอเค ปลดแขนออกนะคะ เอาละ มายืนที่หลังผ้าเหมือนเดิม ขออีกหนึ่งรอบครั้งเดียวนะคะ จะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ จากบนผ้าไปที่พื้น จากที่พื้นมาที่ผ้าอีกรอบหนึ่ง เราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะคะ ให้มั่นใจนะคะ โอเคค่ะ แม่เมย์เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้าย ยกเข่าขวาขึ้น อัพ วาง ยืดขาไปนะคะ โอเค ย่อขาซ้ายลงนิดหนึ่ง ค่อยๆ ลองทำเองนะคะ ยกขาขึ้นมาวาง ปัง เยี่ยมเลยค่ะ L ประกบ ปัง ช้าๆ ดีค่ะ ยกสูงสอดศอกนะคะ ซ้ายเอ็นซ้าย สอดศอกขวา เอ็นขวา สอดศอกซ้าย เยี่ยม แค่นี้เลยค่ะ เพอร์เฟกต์มากเลยค่ะ ท่าผีเสื้อผืนเดียวนะคะ ผ้าเส้นเดียวนะคะ โอเค เวลาลง ยกตัวขึ้น สอดศอกกลับ ดี ยืดขายาว ปั้ง วางขา หนึ่ง สอง โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ แม่เมย์เชิญนะคะ โอเค ท่านี้นะคะ วันนี้แบบฝึกหัดก็จะเป็นท่าผีเสื้อนะคะ เส้นเดียว แล้วก็ผ้าผืนเดียวนะคะ เก่งมากเลยค่ะ สำหรับคุณแม่เมย์ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาคูลดาวน์นะคะ วันนี้ครูแอนเลือกใช้นะคะ บนผ้าแฮมม็อกค่ะ ให้แม่เมย์นะคะ ยืนหลังผ้าเลยค่ะ ที่จุด plumb line เสมอนะคะ จุด plumb line คือจุดทิ้งดิ่งของผ้า ให้แม่เมย์สะบัดผ้าใหญ่ๆเลยค่ะ หลังจากออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ ก็อยากให้คูลดาวน์นะคะ เพื่อเป็นการนะคะ relax กล้ามเนื้อนะคะ หลังจากออกกำลังกายมานะคะ แล้วแต่ว่า สามสิบ นาทีหรือ หกสิบ นาทีนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับแผนการเรียนการสอนของแต่ละท่านนะคะ ให้แม่เมย์หันหลังนะคะ เอานิ้วโป้งกดนะคะ กว้างกว่าก้นเล็กน้อย เวลาขึ้นทุกครั้งนะคะ เขย่งเท้าหายใจเข้าลึกหายใจออก เอามือเข้าไป เอ่อ เอาผ้าเข้าไปสอดใต้ก้นนะคะ ใช้มือนะคะในการ เอ่อกำหนดทิศทางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมือขึ้นค่ะ จับสูง อย่าสังเกตว่ามีผ้าอยู่ข้างหลัง ให้เก็บคอเสมอ แล้วเวลานอนให้ฮุกตัวลง อย่าแอนหลังบนลงนะคะ ให้ฮุกตัวตลอดนะคะ ฮุกหน้าท้อง ฮุกตัว ค่อยๆลูดมือลงนอนช้าๆค่ะ โอเคค่ะ นอนลงไปนะคะ ถัดไปให้ยกเข่าชิดติดอกค่ะ และให้ปลายเท้าถีบผ้าออก ค่อยๆเลื่อนนะคะ โดยการเกร็งแขนเกร็งหน้าท้องผ้าจะได้ไม่สั่นไม่ส่ายมากนะคะ ถ้าเกิดเราทำได้ดีเวลาขึ้นผ้านะคะ เวลานอนเวลานั่งผ้าจะนิ่งที่สุดเลยนะคะ ที่จุดพลัมลายกึ่งกลางนะคะ ให้ยืดมือขึ้นสูงเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเวลานอนนะคะบนผ้า ข้อดีนะคะต่างๆของผ้าคือเขารองรับสรีระร่างกายเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้านอนบนพื้นบางทีเนี่ยพื้นมันแข็งนะคะ ก็อาจจะมีเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆ ข้อต่อต่างๆได้นะคะ แต่ตรงนี้แม่เมย์นอนสบายไหมคะ สบายเลย บางท่านก็นอนหลับในเปลได้ด้วยนะคะ จริงๆเราพกพาเปลตัวนี้ไปในป่าในเขาในทะเลได้ด้วยนะคะ เอาไปนอนได้จริงนะคะ โอเค เรามาคูลดาวน์กันท่าแรกนะคะ แม่เมย์หายใจเข้าลึกหายใจออกยกขาขวาขึ้นมาช้าๆ ยืดเข่าตึงก่อนนะคะ ลองดูเข่าตึงก่อนนะคะ แล้วเอามือสองมือไปจับข้อเท้า นะคะ ลองให้แม่เมย์ลองทำเองก่อนนะคะ ขาตึงได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ ไม่ยกสะโพก พยายามไม่ยกสะโพกนะคะ ไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ลองดันนะคะ เข้าหาศีรษะ ให้ครูช่วยเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกข้างหนึ่งค่ะ แม่เมย์ทีละข้างนะคะ ยกขาซ้ายนะคะ ลองดูเองก่อนนะคะ โยกหายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ครูช่วยด้วยนะคะ หายใจยาวๆนะคะ หายใจยาวๆลึกๆนะคะ บางท่านตึงมากเลยค่ะ ถ้ายิ่งตึง ถ้ายิ่งกั้นหายใจจะยิ่งอึดอัดมากเลยนะคะ ให้หายใจโฟลว์นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อมันยืดนะคะ ทำให้ประสิทธิภาพการออกกำลังนะคะ มันจะดีขึ้น ขอสองข้างค่ะ แม่เมย์ยกมองปลายเท้าตัวเอง หายใจเข้าลึก หายใจออกช้าๆ ดีมากค่ะ ห้า สี่ สาม สอง กอดเข่ากลมๆเลยค่ะ เป็นลูกบอลเลยค่ะ โอเค ห้า สี่ สาม สอง ยืดขายาวไปเลยค่ะ แล้วตะแคงด้านขวานะคะ แม่เมย์จะตะแคงด้านขวานะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วยืดมือยาว หน้าของคุณแม่เมย์จะอยู่ด้านขวาของแม่เมย์นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกให้นะคะ แอนเป็นตัว C โดยที่เปิดมือมาข้างหลัง และ กดปลายเท้ามาด้านหลังเช่นกันนะคะ ตรงนี้จะทำให้นะคะ กระดูกสันหลังเนี่ยหดนะคะ หดกระดูกสันหลังเพราะเป็นตัว C แบบนี้เลยนะคะ และค่อยๆนะคะ หายใจเข้าออกต่อเนื่องกอดเป็นเลขศูนย์แบบนี้ เป็นเลขศูนย์เนี่ยกระดูกนะคะสันหลังนะคะจะยืดนะคะ หดยืดนะคะ แบบนี้นะคะทำเรื่อยๆสามครั้งค่ะ เปิด ถ้าใครอยากยืดนานๆนะคะ ก็ทำจังหวะให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็น ห้า ครั้ง แปด ครั้งหรือ สิบ ครั้งนะคะ แล้วแต่แบบแผนการออกกำลังกายของแต่ละท่านนะคะ ค่ะแม่เมย์ขออีกข้างหนึ่งนะคะ ขอด้านซ้ายค่ะ โอเคค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ แอน หายใจเข้าลึก หายใจออก ฮุกตัวค่ะ กอดเป็นเลขศูนย์เลยค่ะ ดีค่ะ ท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าคนที่มีอาการนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากัน หรือว่าเป็นความดันสูงต่ำ ต้องเลี่ยงการนอนในเปลก่อนนะคะ ให้ฝึกกับผ้าด้านนอก หรือว่าเป็นคลาสพิลาทิส hammock ก่อน ไม่มีกายกรรม ไม่มีการนอนในผ้าก่อนนะคะ ฝึกให้มากก่อนนะคะ แล้วพอคุ้นเคยเราค่อยมานอนในผ้าค่ะ โอเคค่ะ แม่เมย์นอนหงายนะคะ เอาขาออกมานอกผ้า ยกตัวขึ้นมานั่งก่อนนะคะ ยกตัวขึ้นมานั่งเลยค่ะ แล้วออกมายืนนะคะ ยกตัวขึ้นยืนเลยค่ะ ยืนด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นการ cool down on hammock นะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ ในรายการฟิตให้เฟิร์มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแอนและแม่เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ